สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมานิยายเรื่องแค่ของกินเล่น เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเหมียวและวสินซึ่งเป็นตัวละครที่ต่อเนื่องมาจากนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้นท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ tanwalai.com ส้มฉุนได้แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น ตอนที่ 3 เราขับรถมาจนถึงคอนโดของวสินเราจอดรถแล้วก็หยิบกระเป๋าหนังสือ พร้อมด้วยกระเป๋าสะพายออกมาจากรถ จากนั้นก็เดินเข้าไปแล้วกดลิฟต์รออยู่สักพัก เราเดินเข้าไปในลิฟต์ก่อนที่จะกดไปชั้นที่เราต้องการทันที นั่นก็คือชั้นที่ 44 เมื่อลิฟต์พาเรามาหยุดอยู่ตรงชั้นที่ 44 จากนั้นเราก็เดินไปหยุดที่หน้าห้องห้องหนึ่ง เราหยิบคีย์การ์ดออกจากกระเป๋า เพราะว่าพ่อของวสินเป็นคนให้มา เราแตะคีย์การ์ด จากนั้นก็เดินเข้าไป ห้องของเขาสะอาดสะอ้านทุกอย่าง ในห้องถูกเก็บเอาไว้อย่างดี มันบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัย และเจ้าของห้องเป็นคนสะอาด ห้องของเขาเป็นห้องหรูมาก มีห้องนอน2ห้อง และห้องนั่งเล่น ห้องครัวแยกอยู่ต่างหาก เราใช้มือบิดลูกบิดประตูห้องนอนใหญ่เข้าไป วสินนอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียง เขาใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวนอนอยู่ ลมหายใจของเขาดังสม่ำเสมอ ตอนนี้เขากำลังนอนหลับสนิท เราใช้มือลูบแก้มของเขาเบาๆ ก่อนที่จะชักมือออกอย่างรวดเร็ว ตัวเขาร้อนจีเลย เปลว เปลว สินรักเปลวนะ เขาพึมพำออกมาทั้งที่ยังหลับตาอยู่ ในใจของเขามีแต่เปลวสินะ ยอมรับว่าอิจฉาเปลวไม่น้อยที่ได้ความรักจากเขาไป อยากให้เป็นคนคนนั้น อยากให้เป็นเหมียวที่นั่งในใจของเขาแทนเปลว เปลว สินรักเปลวมาตลอดนะ เขาคงเพ้อเพราะพิษไข้ เรามองหน้าของเขาที่แดงกล่ำเพราะพิษไข้ วสิน วสิน เรารีบเดินไปหยิบกระมังใส่น้ำออกมา พร้อมกับผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆ เราใช้ผ้าจุ่มน้ำ จากนั้นก็บิดหมาดๆ พร้อมกับเช็ดตามตัวให้กับเขา อุ๊ย หนาว หนาว เปลว สินหนาว เขาใช้มือปัดป่ายไปมา เมื่อความเย็นประทะร่าง หนาว หนาวเหลือเกิน เราเช็ดตัวไปเรื่อยๆ จนไข้เริ่มลด เราเดินไปหยิบยา พร้อมกับแก้วน้ำ ส่วนเขายังคงนอนหลับอยู่ กินยาหน่อยนะ เราหยิบยาใส่ปากของเขา จากนั้นก็ป้อนน้ำ เขาล้มตัวนอน ก่อนจะหลับตาลงนอนอีกครั้ง เราเดินเข้าไปใกล้ๆ พร้อมกับโน้มตัวลง เราหอมแก้มเขาเบาๆ ใบหน้าคมคายนี้ทำให้เราหลงรักครั้งที่ล้านแล้วล่ะ ฝันดีนะ เรามองเขาที่นอนหลับเราก้มลงจูบที่ปากของเขาอย่างแผ่วเบามือของเขาปัดปลายก่อนที่จะนอนหลับไปอีกครั้งเราเดินไปนั่งที่เก้าอี้ใกล้ๆเขากะว่าจะดูอาการเขาสักหน่อยแล้วจะกลับกลัวเขาไข้ขึ้นไม่มีคนดูแลเปลวปิดไฟปิดไฟได้ไหมมันแสบตาเขาใช้มือปัดแสงพร้อมกับกระพริบตาทีๆเรารีบหันหลังให้เขาทันทีเพราะกลัวว่าเขาจะด่าเอาเราเดินไปปิดไฟก่อนที่จะเดินกลับมานั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมขอเป็นเปลวสักวันเถอะแม้จะเป็นแค่เงาแต่ขอมีความสุขในใจแล้วกันเปลวเปลวมานอนข้างๆศิลสิภายในห้องสลัวสลัวแสงไฟเล็ดลอดเข้ามาในห้องเราเม้มปากเป็นเส้นตรงเรากำลังชั่งใจอยู่ว่าเราจะไปนอนหรือกลับบ้านดีศิลไม่ทำอะไรหรอกนาช่วยดูแลศิลได้ไหมศิลขอร้องนะนะเปลวนะ ในใจของเขาก็มีแต่เปลวกนกสินะเรารู้ว่าการทำแบบนี้มันไม่ดีแม้สมองจะสั่งว่าเรื่องที่จะทำมันไม่ถูกต้องแต่หัวใจมันสั่งให้ทำตามเราเดินไปล้มตัวลงนอนข้างๆเขาขอบคุณขอบคุณมากนะเปลวเขาใช้มือลูบหน้าเราเบาๆเราพยักหน้าให้เขาถึงจะผิดเราก็ยอมทำแม้จะต้องเสียใจภายหลังตอนนี้ขอมีความสุขกับความรักแบบหลอกตัวเองถึงรู้ว่าจะต้องเจ็บแต่ก็ยินดีที่จะแลกกับมันความมืดสลัวทำให้มองไม่ค่อยเห็นเขาดึงเราเข้าไปกอดพร้อมกับหอมที่ผมของเราเบาๆอยู่ใกล้แค่นี้ไม่อยากเป็นเปลวคนที่เขารักอยากเป็นเหมียวเหมียวคนที่รักเขาแต่มันไม่มีวันนั้นหรอกจริงไหมแค่คิดก็เจ็บแล้วเจ็บทุกทางศิลรักเปลวนะรักศิลได้ไหมคงไม่ได้สิในใจของเปลวมีแต่ชุมพลสินะศิลมันโง่เองที่คิดว่าสักวันเปลวจะรักศิลบ้างแต่มันไม่มีวันนั้นเลยขอแค่เศษหัวใจของเปลวได้ไหมเขาพูดเสียงสั่นเครือมันเจ็บทุกทางเขาเองก็เจ็บไม่ต่างกันขอศิลได้กอดเปลวแบบนี้ได้ไหมเรากอดเขาตอบเขากอดเราแน่นจากนั้นก็เริ่มลูบไล้ไปทั่วตัวเราก่อนจะประคองหน้าของเรารักศิลไหมเราพยักหน้าพร้อมกับกอดเขาเอาไว้ศิลรักเปลวนะศิลขอนะเปลวตอนนี้สมองตีรวนไปหมดเรารู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิดสมองมันสั่งว่าไม่แต่หัวใจมันต้องการจบตอนที่3ค่ะในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นเรามาต่อตอนที่4กันเลยนะคะในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นเขาจูบที่ริมฝีปากเราอย่างแผ่วเบาก่อนจะสอดลิ้นเข้าไปในปากของเราจูบนี้มันหอมหวานยิ่งนักเราจูบตอบเขาอย่างเต็มใจเขาตวัดลิ้นไปมา ลิ้นตวัดพันหยอกล้อก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นจูบแบบหนักหน่วงเราเคลิบเคลิ้มไปกับรสจูบของเขาประจูบก่อนระดมหอมแก้มจากนั้นก็จูบไซลงมาที่คอเปลวเปลวหอมจังเรารู้สึกสะอึกทุกครั้งที่เขาเรียกเราว่าเปลวขอบคุณขอบคุณนะเปลวที่ยอมอยู่กับศิลศิลรักเปลวนะเขาปลดกระดุมเสื้อของเราออกจากนั้นก็ตามด้วยบราเซียทั้งทั้งที่รู้ว่าตัวเองต้องเจ็บแต่ทำไมใจถึงยอมเขาถอดเสื้อผ้าของเราออกจากนั้นก็เอื้อมมือไปเปิดเพลงฟังพอเปิดเสร็จเขาก็ก้มลงงับที่ยอดปทุมทันพร้อมกับตวัดลิ้นรัวๆมือของเขาลูบไล้ไปตามตัวก่อนที่จะไปหยุดที่เนินเนื้อเขาตวัดลิ้นเลียพร้อมกับดูดดึงอารมณ์มันลุกโชนยากที่จะดับลงแล้วเรารู้สึกเสียวซ่านไปทั้งตัวเขาลากลิ้นไล่เลียจนมาถึงเนินเนื้อสามเหลี่ยมก่อนที่จะยกขาเราขึ้นเป็นรูปตัวเอ็มเสียงเพลงคลอดังเบาๆยิ่งสร้างบรรยากาศเราครางออกมาอย่างแผ่วเบาแม้จะพยายามห้ามแล้วแต่มันก็ห้ามไม่ไหวความเสียวมันจู่โจมเขาเพิ่มแรงดูดดึงเราร้อนวูบวาบไปหมดทั้งตัวความสยิวจู่โจมเรารุนแรงอีกครั้งเราร่อนสะโพกไปมาด้วยความเสียวเราใช้มือกำผมของเขาเอาไว้แน่นเพื่อบรรเทาความเสียวตอนนี้เราใกล้จะถึงฝั่งฝันเต็มทีแล้วเรากระตุกเสร็จพร้อมนอนหอบหายใจรัวๆแรงๆเขาลุกขึ้นก่อนที่จะถอดบ็อกเซอร์ออกจากนั้นก็ใช้แก่นกายถูกับร่างของเราเบาๆเสียงโทรศัพท์ของวศินมันสั่นรัวๆเขาเอื้อมมือไปหยิบก่อนที่จะมองเบอร์ในโทรศัพท์ก่อนที่จะกดรับ ว่าไงพีทฉันไม่ไปใครชวนก็ไม่ไปทั้งนั้นเพราะตอนนี้ฉันอยู่กับเปลวฮะเปลวชวนถ้าเปลวอยู่กับแกแล้วคนที่อยู่กับฉันคือใครเขาลุกออกจากตัวเราพร้อมกับไปเปิดไฟ เรารีบคว้าผ้าห่มมาคลุมตัวเองเอาไว้วศินเข้ามากระชากผ้าห่มออกจนตอนนี้เราเปลือยเปล่าต่อหน้าเขาเราก้มหน้าหลบสายตาเขาทันทีเหมียวเธอมาทำอะไรที่นี่เขาตวาดเราเสียงดังจนเราสะดุ้งเรารีบคว้าเสื้อผ้ามาใส่ด้วยมือสั่นเทาวศินมองหน้าเราด้วยความโกรธพร้อมกับกำมือแน่นเธอเข้ามาในห้องฉันทำไมเธอหลอกฉันเหมียวไม่ได้หลอกวศินพูดเองเออเองทั้งนั้นนางเหมียวเขาตวาดเสียงดังลั่นเขาใส่บ็อกเซอร์ก่อนที่จะเดินมากระชากแขนเราแรงๆเขามองหน้าเราด้วยแววตาโกรธจัดพร้อมกับกัดฟันกรอดๆกับเราเขาไม่เคยอ่อนโยนไม่เคยแม้แต่จะพูดดีๆด้วยสักครั้งทำไม ทำไมเราถึงรักผู้ชายใจร้ายคนนี้วสินรักแต่เปลวแต่เปลวไม่เคยรักวสินเลยเมียวตะหากล่ะที่รักวสินไม่เปลี่ยนแปลงทำไมวสินถึงไม่มองเหมียวบ้างเรามองหน้าเขาน้ำตาคลอก่อนที่จะปล่อยน้ำตาให้มันไหลอาบแก้มเธอจำสมองอันน้อยนิดของเธอเอาไว้เลยว่าฉันไม่เคยรักเธอไม่เคยคิดที่จะรักออกไป ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ขอแค่เพียงเศษเสี้ยวหัวใจของวสินได้ไหมใจของฉันมีไว้ให้เปลวคนเดียวคนอย่างเธอก็แค่ของกินเล่นต่อให้ประเคนให้ฉันกินฉันก็ไม่เอาคำพูดของเขามันสะเทือนใจดวงน้อยของเราเหลือเกินใจมันบีบรัดจนเจ็บไปหมดต่อให้ทำยังไงเขาก็คงไม่สนใจเราอยู่ดีเรามันน่ารังเกียจน่าขยะแขยงขนาดนั้นเชียวหรือออกไป ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วเหมียวเข้าใจทุกอย่างแล้วเราพูดออกมาด้วยความยากลำบากแล้วพยายามกลืนก้อนตีบตันที่วิ่งมาจุกที่ลำคอก่อนที่จะก้าวขาออกมาจากห้องของเขาดวงตามันถูกบดบังไปด้วยม่านน้ำตาใจของเรามันเจ็บเหลือเกินเรารักเขาไปแล้วรักมากโดยไม่รู้ว่าจะหักห้ามใจยังไงไม่ให้รักเขาน้ำตาของเราไหลรินราวกับเม็ดฝนโปรยปลายใจดวงน้อยมันบีบรัดจนเจ็บปวดไปหมดรักเขาข้างเดียวมันเจ็บแต่ใจเจ้ากรรมมันก็ยังรักเขาอยู่ดีจบตอนที่4ค่ะเรามาต่อในตอนที่5กันเลยนะคะในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นการรักข้างเดียวมันเจ็บเมื่อคนที่เรารักไม่แม้จะปลายตามามองรู้ว่ามันเจ็บมันทุกข์ทำไมเราถึงไม่หยุดรักเขาเสียทีการได้มองคนที่ตัวเองรักทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนอื่นเพราะเขารักผู้หญิงคนนั้นและพยายามทำทุกอย่างให้เธอใจของเรามันยิ่งเจ็บกว่าเดิมได้แต่เฝ้ามองเขาแสดงความรักกับเปลวด้วยความอิจฉาเราถือจานข้าวไปวางที่โต๊ะก่อนจะหย่อนกายลงนั่งเก้าอี้เราเลือกที่จะไม่ร่วมโต๊ะกับเขาเพราะถ้าทำแบบนั้นสถานการณ์จะยิ่งเลวร้ายมากกว่าเดิมอ้าวเมียวทำไมไม่มานั่งด้วยกันล่ะเปลวเดินมาใกล้ๆพร้อมกับเอ่ยปากถามไม่รู้ตอนนี้ใจของเรามันเป็นอะไรไปเราเริ่มไม่อยากจะคุยกับเปลวแล้วคงเป็นเพราะว่าเราแพ้แล้วพาลใช่ไหมคงจะใช่เพราะมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนั่งตรงนี้ดีแล้วเหมียวไม่ชอบคนเยอะๆเรามองไปที่วสินเขาปลายตามองเรานิดนึงก่อนที่จะเบือนหน้าหนีเขาคงเกลียดเราเราคงต้องทำใจเงียบๆและหายไปเงียบๆเช่นกันเราคงไม่ทนกับความรู้สึกแบบนี้อีกแล้วถึงจะรักเขามากเราก็ต้องรักตัวเราเองเช่นกันไปกินข้าวด้วยกันดีกว่านะเหมียวเปลวขยันขยอให้เราไปนั่งด้วยเปลวหยิบจานข้าวแล้วดึงแขนเราไปนั่งข้างๆเปลวดีกับเราเสมอแต่ใจเราที่คิดกับเปลวมันมีแต่ความอิจฉา วสินวางช้อนใส่จานเสียงดัง พร้อมกับมองหน้าเราแบบไม่พอใจ ตั้งแต่มีเรื่องคืนนั้น เขายิ่งเพิ่มความเกลียดชังเรามากกว่าเดิม ไอ้บ้า ตกใจหมดเลย พีทเอ่ยขึ้น อิ่มแล้วเหรอวสินเป็นอะไรหรือเปล่า เปลวถามขึ้น สินอิ่มแล้วล่ะ อากาศไม่ค่อยดี สินไปก่อนนะ เขาทำท่าจะลุกขึ้น เรารู้ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะเรา เขาเกลียดเรา เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเกลียดเราได้มากมายขนาดนี้วสินไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวเมียวจะไปเอง เราพูดเสียงสั่นเครือ เจ็บทุกครั้งที่เขาทำกิริยาแบบนี้ใส่เรา ถ้าไม่รัก อย่าทำเป็นเกลียดชังขนาดนี้ ใจเรามันรับไม่ไหวแล้วจริงๆ เหมียว เหมียวเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าหรอก เราขอตัวนะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเหมียว เราไม่สนใจเสียงเรียกของเปลวเลยสักนิด เรารีบเดินออกมา พร้อมกับปาดน้ำตาที่แก้ม ไม่อยากเจ็บอีกต่อไปแล้ว เราเสียใจมามากเกินพอแล้ว เสแสร้งเขาพูดออกมาดังๆ ตามหลังเรา เราเลือกที่จะรีบเดินออกมาเลย เข้าใจแล้วว่าการอยู่แบบไม่ถูกเลือกมันเจ็บยังไง ผ่านไปอีกหลายเดือน วสินและเปลวชนะการประกวดเดือนและดาวมหาลัย วสินยิ่งถูกจับตามองจากพวกสาวๆ แต่เหมือนเดิม ปากปีจอ ใครที่คิดจะจีบจะโดนด่าทุกครั้ง จนหลายคนเลิกจีบไปเลย ส่วนเรากับเขาต่างคนต่างอยู่ เรานั่งถอนหายใจออกมาเบาๆ เราขอทำเพื่อพ่อกับแม่ ขอทำเพื่ออนาคตตัวเอง เราห่างเหินกับกลุ่มเพื่อนมากขึ้น ยอมรับว่ารัก แต่ไม่อยากเจ็บอีกแล้ว ไม่อยากมองเขากับเปลว เราอิจฉาเปลวทุกครั้งที่เขาทำทุกอย่างเพื่อเปลว แพรวคือคนที่เป็นห่วงใย เปลวเองก็เช่นกัน แต่เราเลือกที่จะถอยออกมา อิจฉาเปลว อยากมีแฟนแบบนี้ ตกลงเลย เสียงร้องเกรียวกราว เรารีบเดินฝ่าฝูงชน เป็นชุมพลที่ถือช่อดอกกุหลาบช่อโต ยื่นให้กับเปลว เป็นแฟนกันนะ เปลวฉีกยิ้มให้กับชุมพล พร้อมกับพยักหน้า พลลุกขึ้น พร้อมกับสวมกอดเปลว ตกลงนะเปลว ตกลงค่ะ ตุบ เราหันไปตามเสียง เป็นวสินที่ปล่อยแก้วน้ำร่วงสู่พื้น ในแววตาของเขามีแต่ความเสียใจ เขามองหน้าเปลว สลับกับมองหน้าชุมพล ใจเรามันสั่นรัว เมื่อได้เห็นน้ำตาของเขาที่มันเอ่อออกมา เขาหันหลังให้ก่อนที่จะเดินจากไป เรากลับมานั่งที่เดิม พอตอนบ่ายก็กลับ เพราะไม่มีเรียนแล้ว วสินหายไปตั้งแต่เขาเจอเปลวกับชุมพล เรารู้ว่าเขาเสียใจ เรารู้สึกเป็นห่วงเขาขึ้นมา ทั้งที่พยายามไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขา แต่ใจของเราก็ไม่รักดีเอาเสียเลย ดันเป็นห่วงเขา ตอนเย็นไปเที่ยวผับกันนะเหมียว แพรวเอ่ยชวน ได้สิ จบตอนที่ 5 ในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ